นี่นกศรีอุษา50 บาท
นกศรีอุษานะคะ
ใช่ใช่เหลือตัวเดียวศรีอุษา
50 บาทนะคะ
50 บาท อันนี้ไอ้นั่น เรือนลาหู เหลือไซส์เล็กนะ
นี่ไง
ไซส์เล็ก
คลิปก่อนที่คนถามเยอะมากเลยเรือนลาหุนนะคะ
ใช่ อันนี้ไซส์นี้เหลือ350
350
มันเหลืออยู่แค่4กระถาง
ค่ะ
เรือนลาหู
ค่ะ หงหยกอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
150
150นะคะ
ใช่ใช่ นี่อาจารย์มั่น
อาจารย์มั่น
อาจารย์มั่นขาย380
380นะคะ
อาจารย์มั่นสวยนะ เป็นไม้เก่าไม้โบราณ
ไม้เก่าใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนนี้อะไรนะคะ
ผีเสื้อยักษ์
ผีเสื้อยักษ์
ใช่450
450
อันนี้ลูกไม้
ลูกไม้
ลูกไม้ใบลายนะ ต้นนี้ต้นใหญ่ 400
สวยจัง
สวย450
ออกคล้ายๆตระกูลไก่เลย
ใช่ใช่แต่ว่ามันจะเป็นลูกไม้มันจะสีไม่ค่อยสด
ค่ะ 450นะคะ
ขายอยู่350นะ
ชื่ออะไรคะ
อันนี้ไม่มีชื่อ มันเป็นบอนใบไผ่บอนโบราณน่ะ
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยเขากาดสีสวย มันจะคล้ายๆพวกกวนอูอ่ะ
เนาะคล้ายๆเงากวนอูเลย
ใช่ใช่ คล้ายๆง้าวอ่ะ
พี่ไก่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้เจอกับพี่ไก่อีกแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวเรามาชม บอนสีกันนะคะค่ะ
อันนี้
อันนี้ชื่ออะไรคะหงสุวรรณ
หงสุวรรณ หงสุวรรณนะ
เท่าไหร่คะพี่ไก่
450
450นะคะ
ใช่ แล้วก็มีหงเหิน หงเหินเหลือต้นหนึ่ง
หงเหิน
450เหมือนกัน
450 บาทนะคะ
แล้วก็มีนางลาวทอง
นางลาวทอง
450
450นะคะ
แล้วอันนี้มีม้ากันนากะ1ต้น
ม้ากันทะกะนะคะ
ใช่450
450
อันนี้หนุมานจองถนน
จองถน
400 ใช่ 450
น 450เช่นเดียวกันนะคะ
แล้วก็มีสมิงพระรามสมิงพระราม
สมิงพระราม
เหลือ1ต้น450
450 บาทนะคะ
แล้วก็มีมิตรไมตรี
มิตรไมตร
ชุบออีย
มิตรไมตรีนะคะ
ใช่ขายอยู่1,500มิตรไมตรี
1,500 นะคะ
มี2ต้นนะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีพวกลูกไม้
ลูกไม้นะคะ
350
สายหวานๆนะคะ
ใช่สายหวานมีหลายตัว
350
แล้วก็มีของขวัญ
ของขวัญ
อันนี้ของขวัญไทย380
380นะคะ
อันนี้มีไอ้พระนคร
พระนคร
พระนครขายอยู่
750 นะคะ
750มี 2ต้น อันนี้อาจารย์มั่น
อาจารย์มั่น
อาจารย์มั่นขาย380
380นะคะ
อาจารย์มั่นสวยนะ เป็นไม้เก่าไม้โบราณ
ไม้เก่าใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้ม่านนางพิมพ์
ม่านนางพิมพ์
ม่านนางพิมพ์380
ค่ะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะม่านนางพิมพ์
ใช่ อันนี้หนุมานจองถนน
จองถนน
350อมพระพา
หนุมานอมพระพาเท่าไหร่คะ
380 บาท
380นะคะ
อันนี้ยอดมงกุฎ
ยอดมงกุฎนะคะ
ขายอยู่850
850นะคะ
อันนี้หงมีแข้ง หงมีแข้งเหลืออยู่ต้นหนึ่ง380 บาท
380นะคะ
ไม่ใช่450เดี๋ยวบอกราคาผิด
450 ค่ะ
แล้วก็มี เจ้าหญิงปทุมมา
เจ้าหญิงปทุมมา
450
450นะคะ ตัวนี้อะไรนะคะ
ผีเสื้อยักษ์
ผีเสื้อยักษ์
ใช่450
450
อันนี้ลูกไม้
ลูกไม้
ลูกไม้ใบลายนะ ต้นนี้ต้นใหญ่ 400 สวย450
สวยจัง ออกคล้ายๆตระกูลไก่เลย
ใช่ใช่แต่ว่ามันจะเป็นลูกไม้มันจะสีไม่ค่อยสด
ค่ะ 450นะคะ
วาเลนไทน์
วาเลนไทน์
อ๋อแดงวาเลนไทน์ตัวนี้แดงวาเลนไทน์
แดงวาเลนไทน์
ใช่450
450นะคะ
ตัวนี้เท้าหิรัน
ท้าวฮิรันพนาศูนย์
ใช่แพงนะตัวนี้เป็นไม้แผงเขาจะด่าง
ค่ะ
ขายอยู่700
700 บาทนะคะ
อันนี้ดิ่งอรไทย
ดิ่งอรไทย
450
450ค่ะ
แล้วก็จะมีพวก เพชรคุ้ม
เพชรคุ้ม
เพชรคุ้มขายอยู่550
550นะคะ
แล้วก็เป็นลูกไม้เยอะ
ลูกไม้นะคะ
อันนี้ลูกไม้ชมพู380
ค่ะ
อันนี้นกใหญ่
นกใหญ่
ใช่ขายอยู่ นกใหญ่ขายอยู่450
บอนเก่าใช่ไหมคะพี่ไก่
ใช่บอนเก่ามากเลยนี่นกใหญ่
อ๋อเพิ่งเคยเห็น
แล้วก็มีวันภาษาวันภาษาก็ขายอยู่450
วันภาษา 450
ใช่ แล้วก็มีไก่ ไก่ตัวงามเหลือ1ต้น
ไก่ตัวงามนะคะ
ขายอยู่300
300 บาท
อ๋อมีพระลักษณ์
พลักษ์ก็มี
พระลักษณ์ขายอยู่380
ค่ะ
อันนี้ธิดาแม่กอง ธิดาแม่กองจะแพงหน่อย
ค่ะ
780 บาท
780นะคะ
ใช่ไหมช่วงนี้ราคาแพงมากเลย อันนี้ดิ่งอรไทย
ดิ่งอรไทย
ใช่อันนี้บอกราคาไปแล้ว
ค่ะ
อันนี้แม่จันทิมา
แม่จันทิมา
ขายอยู่300
300 บาทนะคะ
ใช่ แล้วก็จะเป็นไม้จีนอ่ะรวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้าจีน
ใช่ใช่ แล้วก็จะสีเบญจรงค์
สีเบญจรงค์อันนี้ของไทยของจีนคะ
ของจีน380
380เนาะ
อันนี้ยอดมงกุฎเพชร
ของจีนใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้จะเป็นไม้จีนนะ
แดงดีเนาะ 380
380 อันนี้ทหารพราน
ทหารพราน
ทหารพรานขายอยู่300
300 บาทนะคะ
อันนี้ไม้จีนก็รวยล้นฟ้า
ค่ะ
350อันนี้บอนเก่าเขาเรียกบอนใบไผ่ขายอยู่350นะ
350 ชื่ออะไรคะ
อันนี้ไม่มีชื่อมันเป็นบอนใบไผ่บอนโบราณอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยเขากาดสีสวยมันจะคล้ายๆพวกกวนอูอ่ะ
เนาะคล้ายๆง้าวกวนอูเลย
ใช่ใช่ คล้ายๆง้าวอ่ะ แล้วนี่เป็นลูกไม้
ลูกไม้
ลูกไม้เป็นลูกไม้ผสมเม็ดนะ
ค่ะ
450หมดทุกต้นเลย
ค่ะ มีหลายตัวเลย
มีหลายตัวเลย
ลูกไม้
อันนี้ก็จะเป็นรวยล้นฟ้า
อันนี้ของไทยของจีนคะ
อันนี้ของจีน
เท่าไหร่เอ่ย
350
ค่ะ
อันนี้สีเบญจรงค์ก็ 350ไม้จีนหมดเลย
ตัวนี้ของไทยไหมคะ สีเบญจรงค์จีน
ใช่ นี่ก็มิ่งมงคลมิ่งมหามงคลนี่ก็ของจีน
ค่ะ ค่ะ เท่าไหร่คะพี่ไก่มิ่งมหามงคล
350
350 เนาะ
ใช่ มีบอนกระดาษด่างด้วย
ค่ะ กระดาษด่างเท่าไหร่คะ
ขายอยู่1,800เหลือ3 ต้นนะ 1,800นี่นกสีอุสา50
1,800 ค่ะ
บาท
นกสีอุสานะคะ
ใช่ใช่เหลือตัวเดียวสีอุสา
50 บาทนะคะ
50 บาท อันนี้ไอ้นั่น เรือนลาหู เหลือไซส์เล็กนะ
นี่ไง
ไซส์เล็ก
คลิปก่อนที่คนถามเยอะมากเลยเรือนลาหุนนะคะ
ใช่ อันนี้ไซส์นี้เหลือ350
350
มันเหลืออยู่แค่4กระถาง
ค่ะ
เรือนลาหู
ค่ะ ด้านนี้เป็นหงหยก
แล้วก็ ใช่อันนี้มับเบิ้ล
หงหยกอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
150
150 นะคะ
ใช่ใช่ อันนี้บอนไม่มีชื่อก็150
ค่ะ ไม่มีชื่อ
ใช่
150 บาท
หมดแล้วแม่ค้าทำไม่ทัน
ค่ะ
เนี่ยหงหยก
150 เท่านั้นนะคะ
สวยนะ อันนี้บอนดำแบ็กแมจิก350
350 บาท
ใช่กอหนึ่ง
อันนี้ขายไหมคะพี่ไก่หรือว่า
ขายอันนี้ใหญ่ขายอยู่800 หน่อหนึ่ง
ตั้งแม่ 800 บาทนะคะ
ต้นใหญ่800ถ้าเล็ก350
ค่ะมีคอฟฟี่คัพด้วย
ใช่ที่ครับไม่ได้ขายไว้ตั้งแม่
ค่ะ พี่ไก่คะมีบริการส่งออนไลน์ด้วยหรือเปล่าคะ
มีค่ะ
มีนะคะเดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่อไว้หน่อยนะคะ
0649960360 บ้านรักปู่
ค่ะ add ไลน์มาคุยได้นะคะแล้วก็
ใช่ จังหวัดปราจีนบุรี
มาเยี่ยมชมที่ ร้านก็ที่ตลาดต้นไม้ดงบังเนาะ
ใช่
บ้านโคกมะกอกซอย
ซอย8
8นะคะตำบล
โนนห้อม
โนนห้อมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะคะขอบพระคุณพี่ไก่มากๆเลยค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ